การเปลี่ยนสีน้องใน tamagotchi Paradise ก็เข้าไปซื้อไอเทมใน Tamagotchi Lab ก่อน มันจะอยู่ในหมวดของ snack ก็คือขนมนี่ มันจะมีสีสองแบบก็คือ Be Vivid Juice จะเป็นสีสันสดใส กับ Be Pastel Juice ก็คือเป็นสีพาสเทล สีหวานหวาน ส่วนสีที่ได้นั้นมันก็จะ random ไม่สามารถเลือกสีได้ครับนี่ราคาก็เอาเรื่องนะอันต้อง 3,000 ก็ไปปั๊มเงินหากันเอาเองละกัน ส่วนวิธีการเปลี่ยนสีเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็เข้าไป ในส่วนของการป้อนอาหาร เปิบ feed อาหาร อ่ะ มันจะอยู่ในส่วนของ snack นะ เปิบ Be Vivid Juice Be Vivid Pastel อยากได้สีไหนก็จัดกันไป ว้ามา เรามาลอง Be Vivid Juice ก่อน ฟึบ นอนจากสีฟ้า อ่ะ จะกลายเป็นสีอะไรมาดูกัน ปั๊บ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  ปิ้ง กลายร่าง นอนเปลี่ยนเป็นสีชมพูสดใส เรามาดูกัน เป็นสีพาสเทลล่ะ แหมคลิปนี้มีมูลค่าถึง 6,000 เลยทีเดียวนะครับ มาลองกินให้ดูเลยว่าเป็นยังไงปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้เกิดการเปลี่ยนแปลงน้องจะได้สีพาสเทลแบบไหนกัน อ๋อ ได้สีเขียวอ่อนนะครับสวยสดใสเลย ก็ไปจัดหากันมาได้นะกับไอเทมในการเปลี่ยนสีของน้องซื้อได้ที่ tamagotchi Lab นะครับ